มีซี่โครงใหญ่ด้วยนะ ถ้าไม้ไผ่อะแบบตรงๆใช่ไหมแต่อันนี้แบบดึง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 เห็นปะบ้านเราพังแล้วช่วยด้วยเยอง โอ้ย
บอกว่าเผาสว่าง
ใส่สมุนไพร โหเนื้อแน่นเห็นไหมครับทุกคน ชิมน้ำนะ ว้า
สวัสดีครับ โครงหมูนะครับ อะไร
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับบังคับสมิธ แล้วก็ทุกคนวันนี้นะครับ มีซี่โครงใหญ่ด้วยนะอันนี้จะเอาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรคะ
เธอรู้ทำไมถามว่าอะไรคะถามทำไมเธอรู้
ไม่รู้จริงๆอ๋อ
ต้มแซ่บซี่โครงหมูไงเขาอธิบาย10 รอบแล้วผมก็ดูในโซเชียลนะครับทุกคนมีคนเอาทำต้มแซ่บนะต้มแซ่บแต่ว่าใช้ซี่โครงหมูอ่ะต้มซี่โครงใช่ไหมครับให้แบบเรื่อยๆจะได้ถึงแบบเปื่อยเหรอ
ค่ะ
เปื่อยแล้วก็กระดูกออกใช้เนื้ออย่างเดียวทำให้แบบต้มแซ่บแบบ
ค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะก็เลยเขาอยากรู้อ่ะอยากทำด้วย
แล้วเมื่อคืนไปดูเทคนิคอะไรมาคะ คุยกับเขาก่อนสิ
การต้มเหรอ
เออ
อ๋อเดี๋ยวจะบอกโอ้โหเธอก็ชอบ spoil เลยนะ
อันนี้ดึงอะไรออกคะ
อันนี้จึง ไม่รู้อันนี้ทำให้แบบเหนียวไงอันนี้ต้องดึงออกนะ แต่อันนี้เรียกว่าต้มแซ่บได้ไหมต้องเรียกว่าเล้งหรือเปล่า
เหมือนกันนะคะ ต้มแซ่บกับเล้ง
เล้งกับต้มแซ่บต่างกันยังไงอะ
ต้มแซ่บก็จะต้มเป็นการต้มแล้วก็รสชาติแซ่บๆค่ะ
แล้วก็เล้งอ่ะ
ไม่รู้ เธอจะถามเขาทำไมเขาทำกับข้าวไม่เป็นถ้าใครรู้นะคะฝากคอมเมนต์ให้ยูด้วยนะคะ จะได้ไม่ว่าเขา
ถ้าเธอไม่รู้ว่าเขาก็ถามใครอ่ะ
เดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์เองอะ <laughs> ตอนต่อไปทำอะไรคะยูน อ๋อไม่ใช่ยูนเนาะ อ่ะ
วันนี้เธอแกล้งเขาเยอะนะใส่ชูรส
ค่ะใส่ชูรส
อะไรอันนี้เกลือ
อ้าว
แล้วก็อันนี้ซี่โครงวัว
อ้าวหมูหรือวัวคะ
โอ้หมูจ้า
ไอยูนนี่
อันนี้หอมแดง
อ่ะ
หอมแดง
อันนี้กระเทียมที่เขาปอกไว้
กระเทียมก็ใส่เยอะหน่อยแค่นี้ก็น่ากินเชียวนะ
<laughs>
พริกไทยดำ
ค่ะ ลืมไฮไลท์หรือเปล่าคะ
อะไร
เมื่อคืนอุตส่าห์นั่งศึกษามา
อ๋อโอ้ยเธอเก่งนะเธอฉลาดนะ
นี่ไงเหตุผลที่เธอต้องมีเขาไง เขาฉลาดแล้วเธออะไรเธอรู้
อ๋อโอเคเธอเมื่อกี้เธอพูดว่าเขาโง่ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาหมายถึงเธอไม่ค่อยรอบคอบ
แล้วก็วันนี้วิธีการใช้นี่นะครับทุกคนช้อนสเตนเลสอ่ะ
จริงจริงๆอ่ะคนไทยเกินครึ่งก็รู้แล้วนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ทำอาหารนะคะเขาจะรู้ว่าช้อนเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนค่ะมันจะทำให้เนื้อเปื่อยสุกไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมจำได้นะครับมีคนคอมเมนต์ให้เรานะ
อืม
ยูนต้นใส่ช้อนสเตนเลสอ่ะแบบต้มเร็วนะเปื่อยเร็วนะแล้วก็ม่วงก็ส้มก็พูดตอนแรกผมไม่เชื่อนะ เพราะว่าที่เกาหลีไม่มีใครใช้วิธีการนี้ไงแต่ว่าโซ่มาเปิดอะไรนะ professional พูดอ่ะเปิด YouTube ที่ professional พูดอ่ะอธิบายว่าทำไมถึงเปื่อยแล้วก็เลยผมก็เข้าใจนะครับทุกคนวันนี้ใส่3ช้อนนะ ชืบ ลองดูแล้วกัน
อันนี้ต้มไว้กี่นาทีคะ
รอให้แบบเปื่อยอาจจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นนะคะ
หลังจากนั้นเนาะก็กินได้ไง
ไม่ระหว่างนั้นน่ะ
ตอนนี้เหรอเราจะทำอะไรเหรอ
ค่ะ
เธออยากคิดว่าจะไปเข้าไปนอนได้ไม่ต้องอ่ะวันนี้ไม่มีเวลานอนนะจ๊ะเพราะว่าเราต้องไปซอยมะนาวด้วยมาเขาให้ดูแต่อุปกรณ์ซอยมะนาวใช่ไหมครับบ้านเราอ่ะพังแล้วนะเป็นเอียงเห็นไหมครับผมก็อยากจะแบบซอยตรงๆใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้เอียงก็เลยแบบเอียงซ้ายเห็นไหม
<laughs>
เมื่อก่อนเราซื้อมาที่ตลาดไงอันนี้
อันใหญ่ค่ะ
ชัน
แล้วก็
อันนี้ตะโก้หนึ่งเท่าไหร่นะ1,200อ่ะเพราะว่าผมก็อยากจะใช้แบบของดีไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ100 กว่าบาทเองมั้งตรงนี้ต้องระวังนะเพราะว่า
มีมีดไง
เขา มีมีดแต่ว่าเราก็แกะออกนะคะ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว แม่มีเชือกไหมครับเดี๋ยวผมจะทำอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์มะนาว โอ้โหแม่ฟังเพลงอันนี้อีกแล้วเป็นหมื่นรอบแล้ว อ๋อต้องมัดอย่างนี้เหรอ เก่งมากเธอเคยเรียนนี่มาก่อนหรือเปล่า
เขาเป็นเด็กช่างมาก่อนค่ะเมื่อก่อนเขาเรียนเทคโนสยามเขาเรียนช่างค่ะ
ไม่จริง
รู้เปล่าพ่อต้มเขาเรียนอะไร
ช่างยนต์
ช่าง
เรียนช่างเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอครับ
จริงเขาจบช่างกลพระราม6ต้มไปเลยเป็นลูกช่าง
<laughs> โอ้ยก็เลยทำเก่งนะ
เปล่าเขาลูกคนเดียวต้องหัดทำเองค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกโอ
จริงเมื่อก่อนเขาอยู่คนเดียวยังไม่มีแฟนเขาก็ทำเองค่ะจะไปรอผู้ชายได้ไงเรา
้ โอ้โหเธอหน้าตาดีขนาดนี้อ่ะ เคยไม่มีแฟนได้ยังไงโอ้โหเธอหน้าตาดีขนาดนี้อ่ะ เคยไม่มีแฟนได้ยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งคนตัดต่ออย่าเพิ่งใส่กิมมี่เนาะตอรี่นะครับผมก็แบบเกลียดมากอ่ะมีอุปกรณ์ดีๆใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราไม่มี
เอ้ยลองไปดูต้นนู้นค่ะป้าบอกให้ไปสอยต้นนู้น
ว้าดีมากอ่ะแต่ว่าเขาก็เลือกไม้ผิดนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม้ไผ่อะแบบตรงๆใช่ไหมแต่อันนี้แบบดึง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 เห็นปะ <laughs> เห็นปะ
<laughs>
พอแล้วมั้ง
ตอนนี้ยูนก็เตรียมเครื่องต้มนะคะ เครื่องต้มแซ่บนะคะ ก็มีอะไรมั่งข่า
ข่าตะไคร้
ใบมะกร
ใบมะกรู
ดูพริก
ด แล้วก็เขามีอะไรลืมอ่ะเอาผักชีฝรั่งอ่ะลืมต้องไปเก็บ
<laughs> นะ
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยบ้านไหม้อ่ะบ้านไฟไหม้
แม่เผาสวะ
อุ้ยบ้านเราพังแล้วช่วยด้วยเยอง โอ้ย
บอกว่าเผาสวะยังจะ
โอ้ยโอ้โหผักชีฝรั่งของผมเป็นไหม้หมดแล้ว หลังจาก30นาทีแล้วนะครับทุกคนว้าว ยูฮู
เป็นอะไร
โอ้ยหอมมากนะหอมไหม
อืมหอมค่ะ
ใส่อันนี้ก่อนใส่นี่ไปเลย ใส่สมุนไพร ว้าใส่สมุนไพรแล้วก็แบบโอ้โห หอมมาก
ไม่ร้อนหรือไง
เปื่อยมากแล้วจริงๆไม่ต้องรอแล้วนะครับทุกคน ว้าววันนี้อร่อยแน่นอน
เธอ
อ๋อ
ไหนพูดตามเขาดิ
ว่า
เปื่อย
เปื่อย
ไม่ใช่เปื่อย
ครับเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเปื่อย
เปื่อย ย้อนกลับไปนะคะ <laughs>
เปื่อย เปื่อยมากแล้ว
ดูดิจะเปื่อยหรือเปล่ามันรูดได้ไหมเราต้องให้มันเย็นก่อนค่ะหรือว่าจะต้มอีกก็ได้นะเรายังมีเวลา แต่วันนี้เราตื่นเช้าค่ะ
ต้มอีกนิดนึงก็ได้ หลังจาก30นาทีอีกแล้วครั้งนี้ได้หรือว่าไม่ได้ต้องกิน ไม่ไหวแล้วหิวได้หน่อยขอได้หน่อย
ดูจนเบื่อแล้วเปิดหม้อเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว นี่แหละ ว้าเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเธอเรามีอะไรลืมอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ช้อนอ่ะ เอาไปตักช้อน ผมรู้สึกนะครับทุกคนช้อนน่ะช่วยได้จริงๆแต่ไม่ต้องสามารถใช้ช้อนใช่ไหมถ้ามีสเตนเลสอะไรก็ได้หมดใช่ไหม
แต่ช้อนสะดวกสุดค่ะ
เพราะว่าช้อนน่ะเราแบบกินอะไรก็แบบได้ใช่ไหม
มีทุกบ้าน ค่ะ
ว้าว
อ๋อต้องล่องหนังใส่ล่องเนื้อใส่ชามใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ แล้ว
แล้วค่อยปรุงน้ำเหรอหรือว่าไง
ปรุงก่อนปกติต้มกินต้มเซฟยังไงเอาจานของใครของมันใช่ไหมใส่มะนาวกับพริกซอสแล้วก็ผักชีฝรั่งน้ำปลานิดๆใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำปุ๊บแล้วก็ใส่เนื้อกินได้เลย
ไม่รู้ อืม
ตอนนี้ปรุงรสนะเขาปรุงรสของเขาก่อนนะของใครของมันนะวันนี้นะไม่ต้องแย่งกันนะ ใส่พริก
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งขันไม่ได้ใช่ไหม
มะนาว20 ลูก
แล้วก็มะนาวที่เพิ่งเก็บที่สวนเรามาใช้อุปกรณ์ไม้จ้า น้ำปลา ถ้าเปรี้ยวไปหรือว่าแบบเค็มไปใช่ไหมอันนี้ให้เธอกิน
น่ากิน
เอาหมูเยอะนะเขาเครื่องเยอะนะ
ค่ะ
เน้นหมู อันนี้กินกับข้าวร้อนๆนะอร่อยแค่ไหนเธอคิดดูดิ ว้าว เขาคนให้ดูนะ ใส่พริกสดเยอะๆอย่างนี้เขาชอบอ่ะแล้วก็โอ้โหเนื้อแน่นเห็นไหมครับทุกคนนี่แหละซี่โครงหมูอ่ะ
น้ำซดน้ำด้วยค่ะ
ชิมน้ำนะ
ค่ะ
ว้า รสชาติแบบเปรี้ยวๆแบบเผ็ดๆนะครับแซ่บเลยอ่ะ แล้วก็หอมนะครับทุกคนหอมจากอะไรอ่ะแบบกระดูกหมูเหรอ
ค่ะ
หอม แล้วก็หมูก็ไม่เหม็นขาวด้วยเหมือนแบบต้มยำอ่ะ เขาชอบอ่ะวันนี้ผมก็อยากกินนี่แหละอยากกินแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะอาหารในวันนี้ดีมากนะครับทุกคน เนื้อแบบเปื่อย เนื้อแบบเปื่อยนะครับทุกคน เคี้ยวไม่กี่ครั้งใช่ไหมครับแบบเปื่อย생각보다 너무 맛있는데 이게 고기가 여러분들 고기 보세요. 고기 진짜 와, 원래 뼈에 붙은 고기가 진짜 맛있잖아요. 근데 이거는 이제 뼈 이렇게 발라 먹을 필요도 없고 그냥 완전 살고기에다가 거기다 태국식 약간 좀 새콤한 국물 같이 먹으니까 진짜 맛있어요. 이건 진짜 꼭 추천합니다. 무조건 드셔보세요.
ขาดเผ็ดหรือขาดเปรี้ยวไหมคะ
พอดี
เพราะว่าเมื่อกี้เขาใส่ชูรสไปช้อนหนึ่ง
จริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่น
เธอไม่อยากกินเลยเหรอ
เขาถือกล้องให้เธออยู่ไง
เธอถือกล้องเรื่อยๆนะ เอาเถอะ ถ้ามีเมนูอันนี้นะ ได้หมดแต่กินข้าวก็ได้กับแกมก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต่อไปนะยูนแก่นะต้องเป็น channel เกี่ยวกับกับแก้มแน่เลย
ทำกินกับแกมกับลุงยูนอนาคตผมก็เปิดช่องใหม่นะครับทุกคน
กินอันนี้อร่อยมากค่ะ
กระเทียมเหรอ
เอาไหม กระเทียมต้านอนุมูลอิสระนั้นทำให้แก่ยากนะคะ เพราะเธอจะว่าเขาไงก็เลยให้ไอไปเลย
เข้าติดปาก
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนซีรีส์เกาหลีเลยอะ
ซีรีส์เกาหลีก็ปลอมใครจะกินแล้วก็กินล่ะไม่มีหรอกเรื่องจริงเนี่ยเขาคิดว่าเขาก็แบบอิ่มมาแล้วก็กินเองเหรอฝันไปจ้าลิ้นกลับมาแล้ว
เธออย่าเพิ่งหันไป ใครมา
ป้าเจล ป้าเจล ป้าเจลกินข้าวหรือยังครับ อิ่มแล้วเดี๋ยวผมก็ ใส่ถุงให้ป้าเจลนะ
ป้าแจ๋วคะป้าแจ๋วต้องใส่พริกมะนาว
ปรุงเองนะ
น้ำปลาปรุงเองนะมาแต่น้ำนะคะ
ขอบคุณมากมาก
อาจจะป้าเจลชอบมากเพราะไม่มีกระดูกอ่ะไม่ต้องแบบกินแบบเหนื่อยไงเปื่อยด้วย
ต้มแซ่บนะคะป้าแจ๋วปรุงเองนะ
จ้า
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ ต้มแซ่บซี่โครงหมูเป็นยังไงบ้างครับอะไรนะ ใช่น่ากินนะครับเอ้ยเห็นไหมแม่ก็ยังตักดูดิดูเธอดูดิ
เฮ้ยในนี้ไม่มีอะไรแล้ว ยูน
ไม่ค่ะแม่
มันแยกกัน
เนื้ออยู่นี่ เนื้ออยู่นี่น้ำอยู่นู่น
อันนี้ของแม่ทั้งหมดค่ะแม่มาดูเนื้อก่อนค่ะ
แล้วก็ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรกินอ่ะเขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็ทำนะไม่ใช่โอกาสหน้าแหละคลิปนะ
ค่ะ
ผมก็ทำนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า